มอบนะคะความสวยความงามในด้านของศิลปะของเส้นผมให้กับลูกค้า
Smoothie Shake กลิ่นหอมสีสวยทำเองได้ ง่ายสุดๆ ลองเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาวเชียงใหม่ทุกท่านครับผม
ไปได้ ใช่ค่ะ เพราะไม่งั้นเส้นฟูขึ้นใหม่ด้วยเส้นใหม่ก็แข็งแรงไป
แกะออกมาแล้วเกาหลีไหมแล้วก็รวมไปถึงการเลื่อนตรงการทำ
อ๋อเราต้อง
ซึ่งหลายท่านเนี่ยอาจจะรู้
ถูกใจมากจริงๆตัวนี้เพราะว่ามัดผมนุ่มสลวยเนี่ยใส่เยอะมากเลยค่ะแต่ก็ไม่ทำให้ผมแห้งกระด้างนะคะตัวนี้ถูก
เราก็มาดูเลยว่าสภาพผมเป็นยังไง สภาพผมนางแบบวันนี้นะคะจะมีความแห้งที่ปลายสูงมากค่ะ
ที่จะขาดเลยไม่ได้นะครับในการเซ็ตผมเขาเรียกว่า volume texture
ค่ะ
ดังนั้นก็คือผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยในการจับที่เราเห็นเป็นช่อๆที่ทำงานได้ง่ายนะครับก็คือ wax
ความรักฉันที่ฝาก ไว้ เป็นเรื่องง่ายกว่านั้น ฉันเป็นเพียงเธอ
โอ้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเคนภูมิภูมิด้วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม
แล้วก็ท่านต่อไปนะคะคุณรัชนีบุญสิริค่ะ
뛰고 있는 심장이 다 망가질 듯이
ค่ะ โอ้โหหล่อได้ใจเลยนะคะ ดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะยินดีต้อนรับเลยค่ะ
ครับ กลับไฟกี่โมง
กลับกี่โมงนั่นเอง
กลับ สองทุ่มครึ่งครับผม
จะตามไปส่งนั่นเองนะคะโอเค
สองทุ่มครึ่ง ไปกับรถทัวร์นะ
Caring Hair Expert Care Expert.